หลังปิดร้านเสร็จงานทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆ ก็ทักมาบอกว่าโอเด็ตเราไปหาอะไรกินไหมเอาแบบเบาๆ เป็นพิธีพิธีพอ พิธีเบาๆของกะเทยเท่ากับ พิธีบวงสรวงทุกคน <laughs> ทุกคนค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอีสานชาบู ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ อยู่แถวคลองสามคลองหลวง ถ้าเจ้าของร้านเข้ามาเห็นคลิปนี้เข้ามาเม้นได้นะคะว่ามีกี่สาขาอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ตอนเมื่อคืนนะคะ ไปกินแล้วพี่เขาทักว่า หน้าคุ้นๆจังเลย เคยเห็นที่ไหนหน้าคุ้นๆจังเลย อ๋อ น้องโอเด็ตที่เปิดร้านทำผมใช่ไหม พี่ตามทุกคลิปเลย แค่ได้ยินแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ ที่พี่เขาจำหนูได้นะคะ ถาดใหญ่มากทุกคน คุ้มอร่อยไม่แพงหนึ่งใบเทามีทอนหนึ่งใบเทามีทอนงงมาก สั่งมาตั้งเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำจิ้มมีสองแบบอร่อย อร่อยทั้งสองเลย แล้วก็มีเนยเติมให้ตลอดขอได้ตลอดนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนจี่หมูก็ฟูฟูฟีฟีหอมมาก ขนาดภาคก็หิวไปอีก ขนาดภาคก็หิวไปอีกนะคะ ทุกคนค่ะ มีแบบสองสองเตาให้เราก็คือ เตาเป็นชาบูแล้วก็เตาปิ้งย่างนะคะ ทุกคนค่ะ ชาบูก็มีสองน้ำหนูจำไม่ได้ว่ามีน้ำอะไร เพราะว่าแม่ๆกับพี่เพื่อนๆเป็นคนสั่งมานะคะ ปีกไก่ทอดก็เลิศไส้ย่างก็เลิศยำก็เลิศทุกคนค่ะ มีความสุขมากบรรยากาศดีมีสองชั้นค่ะ ทุกคนค่ะ เพลงเบาๆ แล้วก็ถ้าใครชอบนั่งจิบเบียร์หรือว่าจะโอเคนะคะ เพราะบรรยากาศคือแบบ คือลมโกกสบายๆนะคะ ทุกคนค่ะคือ feel แบบ มันเหมาะกับการกินหมูกระทะ กินชาบูอ่ะ คือมันมีห้องแอร์ด้วยนะทุกคนค่ะ แต่พวกหนูนั่งนั่งข้างนอกเพราะว่าห้องแอร์เขาไม่มีปิ้งย่างปิ้งย่างไม่ได้มีแต่ชาบูอย่างเดียว ทุกคนฉ่ำมากบอกคำเดียวว่าฉ่ำมากกระเทย love เวอร์ก็สิ่งที่จะเยียวยา หนูเวลาหนูรู้สึกเหนื่อยหรือเครียดหรือรู้สึกแบบ หนูรู้สึกแบบหมดพลังหนูจะต้องกินหมูกระทะชาบู ทุเรียนทุกคนเป็นไหมทุกคน เราทำงานทำงานหนักมาเพื่ออะไรก็ต้อง เติมความสุขให้ตัวเองด้วยเนาะเราจะได้มีแรงทำงานหาเงินต่อไปนะคะ ทุกคนขาอย่าลืมเติมความสุขให้ตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนขาระหว่างหาทางไปสู่ความสำเร็จก็อย่าลืมเติมความสุขในระหว่างทางที่เราจะเดินไปหาความสำเร็จด้วยนะทุกคนนะ เราทำงาน เยอะๆก็เพื่อ ให้ตัวเองได้มีความสุขนี่แหละบั้นปลายชีวิตทุกคนขาวางแผนการเงิน วางแผนชีวิตให้ดีๆ อนาคตสบายแน่ จริงๆ ทุกคนขา อนาคตของเราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่เราทำปัจจุบันค่ะทุกคนนี่ค่ะ ต่อด้วยของหวานแบบเบาๆ